สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ S พัน Single R นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เป็นรถใช้มือเดียวเลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรแท้นะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมนะครับ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ นี่จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้รอดูเลขไมล์นะครับ หกพันหกร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ คันนี้กุญแจนะครับ ให้มาครบ สอง ดอกแบบนี้เลยครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้าแล้วนะฮะ แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ โลโก้ BMW ยังอยู่ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือไม่มีละลางครับ คันนี้ครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นแบบก้านเหรียญครับ ของเดิมครับ ไม่คดไม่งอ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับ ชุดครอบถังเดิมครับ น็อตเดิมทุกตัว ฝาถังสวยไม่มีรอย สติ๊กเกอร์กันถังมีมาให้ด้วยนะครับ ตัวถังต้องบอกว่ามีแค่รอยขนแมวเพียงเล็กน้อยครับ ไม่มีบุบและรักยิ้ม เบาะนั่งนะครับ ถึงเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่มีรูแฟริ่งด้านท้าย ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้ายังคงเป็น อันนี้เป็นชิวหน้าแต่ง เอ็ม อาร์ เอ นะครับ นี่เป็นไฟหน้าอ่ะเป็นชิวหน้าแต่งทรงสูงนะครับ แล้วก็โคมไฟด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่า แทบไม่มีรอยหินเลยนะครับ สวยใสเหมือนใหม่นะครับ กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ บังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวครับ ยางหน้าหลังครับ นี่เบิกมาใหม่เลยครับ ดูนะครับ สภาพนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ กระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหิน ไฟทับทิมอยู่ครบ คาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Brembo ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับ นี่คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ ทั้งบนและล่างเลย อกล่างครับ สวยครับ แนบสนิทชิดทุกจุดนะฮะ แฟริ่งฝั่งขวาเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันโลโก้ BMW อยู่ครบกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นนะฮะ กันแข้งแต่งมีมาให้ด้วยครับฝั่งขวาครับแล้วก็แข้งเครื่องนะครับเดิมๆสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาไปหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อทรง Akrapovic นะครับแบบ slip-on เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับรอบเดินเบานิ่งนะครับ อัตราเร่งเป็นไงฮะ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับเดินเรียบครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ สวิงอาร์มครับฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับ นี่ครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางด้านหลังครับเต็มเต็มแบบนี้ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าของเดิมเพิ่งเบิกมาใหม่ครับจาก Continental ทั้งหน้าและหลังครับเป็นลายเดียวกันนะฮะ ไฟท้ายเดิมบั้นท้ายเดิมสวยครับรถคันนี้ไม่มีเคยไม่เคยมีอุบัติเหตุศูนย์ตรงแน่นอนครับผม ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้าง flicker warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติครับดูนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายกันแข้งแต่งก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวแข้งเครื่องก็ยังคงเป็นสีเดิมครับไม่มีล้มแปะแตกร้าวเก็บงาน fairing ฝั่งซ้าย นะครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับโลโก้อยู่ครบนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูกันครับ แนบสนิทชิดทุกจุดนะครับเนียบๆนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะเอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า BMW ครับ S พัน Single R คันนี้จดทะเบียน สองพันสิบเก้า หกพัน กิโลเมตรแท้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับฟรีค่าโอนสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหา S พัน Single R สภาพสวยๆแบบนี้เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นและที่สำคัญเราการันตีรถของเราทุกคันเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจแน่นอนจนคุณต้องบอกต่อเพื่อนๆญาติๆพี่น้องทุกคนมาซื้อต่อเป็นคันที่สองที่สามรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ